ถ้าจิตที่ปฏิบัติแล้วมันไม่ได้สมาธิมันไม่ได้ปัญญามันยังไม่ถึงการบรรลุถึงความสิ้นทุกข์มันก็ยังมีอุปกิเลสคือเครื่องเศร้าหมองที่มันมากั้นจิตก็คือตัวนิวรณ์นั่นแหละมาคอยกั้นจิตทำให้จิตเนี่ยไม่ตั้งมั่นไม่เกิดปัญญาคือสัมโพชฌงค์7ไม่เกิดก็จะมีกามฉันทะความรักใคร่พอใจในกามทั้งหลายความพยาบาทเกิดการหงุดหงิดในการปฏิบัติเกิดความโกรธแค้นขัดเคืองเกิดถีนมิทธะเกิดความง่วงงุนเคลิบเคลิ้มเกิดอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจเกิดวิจิกิจฉาเกิดความเคลือบแคลงสงสัยเพราะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสอุปมาเปรียบเสมือนกับเหล็กโลหะหรือดีบุกหรือพวกตะกั่วหรือพวกเงินเนี่ยมันเป็นอันตรายแก่ทองคำคือทองคำที่เป็นเนื้อทองคำบริสุทธิ์เนี่ยมันจะต้องไม่มีเหล็กโลหะดีบุกตะกั่วหรือเงินเนี่ยผสมอยู่พอมีสิ่ง5อย่างเนี่ยผสมอยู่มันก็จะทำให้เนื้อทองคำเนี่ยมันไม่บริสุทธิ์ทองคำไม่อ่อนไม่ควรแก่การงานไม่ควรที่จะทำทองรูปพรรณต่างๆเพราะว่ามันมีสิ่งเหล่านี้ผสมอยู่ฉันใดก็ฉันนั้นจิตใจเมื่อมีกามฉันทะมีพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาอยู่มันก็จะไม่สามารถที่จะทำให้จิตเนี่ยตั้งมั่นเป็นสมาธิเกิดปัญญาที่จะรู้สัจจะความจริงได้ซึ่งพระพุทธองค์ก็ให้เราเนี่ยในการใช้ชีวิตในแต่ละวันการที่จะฝึกละกามฉันทะหรือละราคะก็ให้อาศัยอสุภสัญญาหรืออสุภนิมิตคือกำหนดหมายว่าไม่งามและก็ให้มีโยนิโสมนสิการคือความแยบคายความใส่ใจความเข้าใจการพินิจพิจารณาให้ละเอียดในอสุภนิมิตหรืออสุภสัญญาการกระทำให้มากในอสุภสัญญาก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้ละกามฉันทะหรือละราคะได้และก็ให้อาศัยเจโตวิมุตติคือความหลุดพ้นแห่งจิตใจเนี่ยด้วยเมตตาให้แผ่จิตใจไปด้วยความปรารถนาให้คนอื่นหรือให้สัตว์อื่นเนี่ยมีความสุขจนจิตใจเนี่ยหลุดพ้นจากโทสะหรือความพยาบาทโดยที่มีโยนิโสมนสิการคือการกระทำไว้ในใจโดยแยบคายหรือการใส่ใจถึงการพิจารณาถึงมีความเข้าใจในเจโตวิมุตติด้วยการอาศัยเมตตาการกระทำแบบนี้ให้มากก็จะระงับโทสะหรือระงับพยาบาทได้จิตใจเนี่ยก็อยู่ด้วยความมีเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลายต่อมนุษย์ด้วยกันและให้อาศัยอาโลกะสัญญาคือการทำสัญญากำหนดรู้ความสว่างประกอบกับให้มีจิตใจเนี่ยตั้งมั่นด้วยความเพียรริเริ่มด้วยความเพียรที่ดำเนินไปด้วยความเพียรที่ก้าวหน้าและให้มีโยนิโสมนสิการคือการกระทำให้มากในความเพียรนั้นมีความแยบคายใน อาโลกะสัญญาสำคัญกลางคืนเหมือนกลางวันกลางวันเหมือนอย่างกลางคืนคือให้มีความสว่างของจิตใจให้จิตใจเนี่ยตั้งมั่นตั้งขึ้นเพื่อที่จะระงับถีนมิทธะความง่วงงุนเคลิบเคลิ้มคือมีสติปัญญานั่นแหละก็เป็นความสว่างเกิดขึ้นไอ้ความง่วงงุนเคลิบเคลิ้มเนี่ยก็จะหายไปและให้อาศัยความสงบแห่งใจของสมาธินิมิตคือกำหนดหมายจิตให้เป็นสมาธิให้จิตเนี่ยตั้งมั่นกำหนดหมายให้จิตเนี่ยไม่ฟุ้งซ่านไม่กระสับกระส่ายไม่วอกแวกไปทางไหนและให้มีโยนิโสมนสิการการกระทำให้มากในความไม่สงบแห่งใจมีความแยบคายมีการพินิจพิจารณาในสมาธินิมิตในความไม่ฟุ้งซ่านนั้นก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้สงบระงับไอ้ความฟุ้งซ่านความรำคาญใจไปได้และให้อาศัยโยนิโสมนสิการคือการกระทำในใจโดยแยบคายเนี่ยแหละในธรรมะที่เป็นกุศลในธรรมะที่เป็นอกุศลว่านี่คือกุศลนี่คืออกุศลธรรมะตัวนี้มีโทษธรรมะตัวนี้ไม่มีโทษธรรมะตัวนี้มีคุณธรรมะตัวนี้มีประโยชน์ธรรมะตัวนี้เป็นธรรมะที่เลวเป็นธรรมะที่ประณีตธรรมะตัวนี้เป็นธรรมดำธรรมขาวอย่างนี้เช่นฝ่ายอกุศลก็จะเป็นธรรมดำฝ่ายกุศลก็จะเป็นธรรมขาวแล้วก็ให้มีโยนิโสมนสิการการกระทำให้มากให้มีความแยบคายในธรรมะอันเป็นที่ตั้งของความสงสัยต่างๆว่าอะไรเป็นอะไรก็จะสามารถสงบระงับความเคลือบแคลงสงสัยไปได้คือสงบระงับวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยเมื่อละนิวรณ์ทั้ง5เหล่านี้ได้ก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้ได้สมาธิให้ได้ปัญญาทำให้จิตตั้งมั่นเป็นเอกคตาทำให้จิตเนี่ยประภัสสรผุดป่องก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจะสามารถบรรลุถึงความสิ้นทุกข์คือสามารถละกิเลสไปถึงความสิ้นทุกข์ได้คือจะทำให้สัมโพชฌงค์เกิดขึ้นได้เป็นสติสัมโพชฌงค์ขึ้นมาเมื่อเป็นสติสัมโพชฌงค์ได้นิวรณ์เนี่ยก็จะดับไปยังมีนิวรณ์อยู่สติปัฏฐานก็จะไม่เกิดขึ้นสัมโพชฌงค์7ก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาในการปฏิบัติจะต้องชำระจิตจากนิวรณ์5ให้ได้โดยไม่ให้อาหารแก่นิวรณ์คือต้องตัดอาหารของนิวรณ์ทั้ง5นั้นนะโดยที่ไม่ใส่ใจคือไม่มนสิการถึงอาหารสำหรับเลี้ยงนิวรณ์ทำให้นิวรณ์เกิดขึ้นอย่างเช่นสุภนิมิตคือตัวที่จะนำพาให้เกิดราคะเกิดกามฉันทะก็คือตัวกำหนดหมายว่างามซึ่งจะเป็นอาหารของกามฉันทะจะต้องเว้นสุภนิมิตความกำหนดหมายว่างามการที่จะดับโทสะหรือดับปฏิฆะการกระทบกระทั่งดับพยาบาทเนี่ยก็จะต้องเว้นจากปฏิฆะนิมิตคือกำหนดหมายในการกระทบกระทั่งต่างๆซึ่งจะเป็นอาหารของตัวพยาบาทก็ต้องงดเว้นและจะต้องงดเว้นจากความไม่ยินดีพอใจ ความเกียจคร้าน ความบิดไปบิดมา ความเมาอาหาร ด้วยอำนาจของความเกียจคร้าน และความที่มีจิตใจเนี่ยย่อหย่อน เพราะว่าความเกียจคร้าน ความไม่ยินดีพอใจเนี่ยเป็นอาหารของถีนมิทธะ ความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม เวลาฟังธรรมอยู่ เกิดความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม เพราะอะไร เพราะมีความขี้เกียจ เพราะมีความเมาอาหาร มีความย่อหย่อนของจิตใจ จะต้องไม่ให้อาหารแก่ถีนมิทธะ จะต้องเว้นจากธรรมเหล่านี้ จะต้องเว้นจากความฟุ้งซ่านของใจต่างๆ ซึ่งเป็นอาหารของอุทธัจจะกุกุจจะ ก็คือความฟุ้งซ่านรำคาญใจ และจะต้องเว้นจากธรรมะอันเป็นที่ตั้งของความเคลือบแคลงสงสัยต่างๆ ซึ่งเป็นอาหารของวิจิกิจฉา และข้อสำคัญคืออโยนิโสมนสิการ การไม่กระทำในใจโดยแยบคาย ซึ่งจะเป็นอาหารของนิวรณ์ทุกข้อเลย ตัวอโยนิโสมนสิการ คือความไม่แยบคายเนี่ยจะเป็นอาหารของกามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉา จะต้องไม่มีอโยนิโสมนสิการ เพราะฉะนั้นจะต้องแยบคาย การที่จะมีความแยบคายอยู่ตลอดต้องทำยังไง ต้องมีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าอย่างไม่หวั่นไหว ถ้าไม่มีศรัทธาก็จะยากที่จะมีโยนิโสมนสิการตลอดเวลา และสิ่งสำคัญจะต้องเว้นการคบหาบุคคลที่ไม่ใช่กัลยาณมิตร คือจะต้องเว้นจากการคบหามิตรไม่ดี เว้นจากการคบหาคนพาล เห็นไหมในมงคล 38 ประการเนี่ยข้อแรกเลย พระพุทธองค์ให้เว้นจากการคบหาคนพาล มิตรที่ไม่ดีอย่าไปคบหา ให้คบหากัลยาณมิตร ความไม่ใช่กัลยาณมิตรคือความที่ไม่ใช่มิตรที่ดี กับอโยนิโสมนสิการ ความไม่พิจารณาโดยแยบคายเนี่ยมันเป็นอาหารให้กับนิวรณ์ทุกข้อ ทำให้เกิดนิวรณ์5อยู่ตลอดเวลา ลองเราคบเพื่อนไม่ดี มิตรไม่ดีคบหาคนพาลเนี่ย เราจะมีความทุกข์เกิดนิวรณ์อยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามันเป็นอาหารให้แก่ทุกข้อเลย การที่คบหามิตรไม่ดีแสดงว่าเราไม่มีความแยบคาย ไม่มีโยนิโสมนสิการ เพราะนั้นต้องเว้นเสียกัลยาณมิตรที่ดีก็คือพระพุทธเจ้า คือคำสอนของพระพุทธเจ้า อริยมรรคมีองค์8 เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี เป็นสหายที่ดี ถ้าเว้นได้อย่างนี้ก็จะเป็นการเว้นจากอุปกิเลส คือเว้นจากเครื่องเศร้าหมองของจิตทำให้ไม่มีกิเลสที่จะเข้ามาในจิต ก็คือจะไม่มีนิวรณ์เกิดขึ้นในจิต ก็สามารถที่จะทำให้ปฏิบัติในสมาธิก็ได้ ปฏิบัติในปัญญาก็ได้ ปฏิบัติในสติปัฏฐานสี่ก็ได้ ปฏิบัติในสัมโพชฌงค์ก็ได้ เป็นเหตุปัจจัยให้ได้วิชชาวิมุตติ คือความรู้และความหลุดพ้น คือรู้ในอริยสัจสี่ รู้ในความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมจะต้องเว้นอาหารของนิวรณ์ทั้งหลาย จึงจะระงับนิวรณ์ได้ ระงับอุปกิเลสแห่งจิตได้ แล้วจึงจะเจริญสติปัฏฐานสี่ เจริญสัมโพชฌงค์เจ็ด จึงจะได้ปัญญาได้วิชาได้วิมุตติโดยลำดับในการปฏิบัตินั้น ปฏิบัติไปมันเจอตัวไหนมันติดตัวไหน ก็อย่าไปให้อาหารมัน เพราะนั้นการทำสติปัญญาก็จะเกิดขึ้น วิชาวิมุตติก็จะปรากฏได้